วันนี้บีมก็จะพาทุกคนมาทำ deep clean แล้วก็ organize ห้องกันค่ะ คือตอนนี้ห้องบีมรกมากเพราะว่าไม่ได้เก็บห้องมานาน แล้วส่วนตัวคือบีมเป็นคนที่ไม่ชอบให้ห้องรกอยู่แล้วบีมอยากให้ห้องสะอาด เวลาเราอยู่หรือทำงานในห้องจะได้มี positive energy เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บห้องพร้อมๆกัน จากห้องที่เป็นแบบนี้คือรกมาก มาเป็นแบบนี้ค่ะ กลับมาสะอาดหูสะอาดตาแล้วน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ เย้ จากที่ทุกคนเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็น deep clean slash organize my room with me นะคะ เพราะว่าเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาคือบิมยุ่งมาก ไม่มีเวลาเก็บห้อง แล้วก็แบบกระจุยกระจายทุกอย่างคือกระจุยกระจายไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้เก็บอย่างเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่บิมอยู่ห้องก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาเก็บห้องกันดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้องตอนนี้เหมือนแบบฝุ่นอะที่พื้นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็แบบพวกเศษผมที่ร่วงเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วแม่บ้านบิมไม่มา คือเหมือนแบบว่าต้องกลับต่างจังหวัดกระทันหันนะคะ ก็เลยไม่ได้มา เพราะฉะนั้นก็คือจะ2อาทิตย์แล้วที่แบบแม่บ้านไม่ได้มานะคะ ปกติก็คือบิมจะให้มาอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือสักพักแล้วใดๆนั่นแหละทุกคนคือต้องทำหลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็จะต้องล้างจานซึ่งบิมไม่อยากล้างจานเลย ทุกคนจะต้องมาดูแบบสิ่งต่างๆในห้องบิมคือมันรกแบบรกจริงๆแล้วคือเราควรจะได้แบบ organize น้องอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะ จะพาทุกคนออกไปดูสภาพห้องข้างนอกกัน นี่นะคะคือแบบเพิ่งเอาผ้ามาที่เอาไปฝากเขาซัก แล้วก็ยังไม่ได้เก็บผ้าเลยยังกองอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องรกมาก โอ้ my god แล้วดูสภาพโซฟาที่เกิดขึ้นทุกคน <laughs> รกมาก โอ้ my god และนี่ก็คือแบบของแบบของอะไรไม่รู้ว่า อย่างแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากการเก็บขยะไปทิ้งก่อน เพราะว่าขยะที่บิมต้องเก็บไปทิ้งอะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแบบเก็บเป็นสัดเป็นส่วนเอา สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือจะมีล้างจาน ถูบ้าน กวาดบ้านนะคะ
พื้นห้องบีมคือค่อนข้างสกปรกเลยค่ะ แล้วจะให้ถูทั้งห้องก็คงไม่ไหว เหนื่อยมากอะทุกคน ถ้าถูเสร็จทั้งห้องเนี่ยต้องปวดหลังแน่เลย ตอนนี้อยากมีตัวช่วยดีๆแล้วค่ะ
เหนื่อยมาก ก็คือบีมเช็ดแบบพวกคราบนะคะ แต่ว่าคือฝุ่นเต็มพื้นแล้วก็แบบเยอะมาก อะไรก็ไม่รู้ แล้วบีมคิดว่าบีมน่าจะทำไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเราจะขอเบิกตัวช่วยนะคะ เราจะไม่มีการแบบมาเช็ดพื้นถูพื้น ปวดหลังมาก โอเค วันนี้จะมาขอนำเสนอสิ่งสิ่งหนึ่งที่บีมเชื่อว่าจะต้องทำให้ชีวิตพวกเราทุกคนดีขึ้นนะคะ รวมถึงบีมด้วยในตอนนี้ สิ่งนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากทาดาน นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ของการทำความสะอาดแน่นอน แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็คือ Dreame L10s Ultra Gen 2 นั่นเองนะคะ ทุกคนคือเอาจริงๆนะดีไซน์คือมินิมอลแล้วก็เข้ากับห้องบีมมากทุกคนดูดิ สวยมากนี่คือบีมเอามาตั้งตรงข้างๆทีวีตรงนี้เลยนะคะ ก็คือแบบเห่อะมากทุกคนเพราะว่าน้องฉลาดมากนะคะ เดี๋ยววันนี้บีมจะมาให้ดูกันว่าน้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้ว plan ของวันนี้ก็คือเดี๋ยวบีมจะให้น้องดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปเลยนะคะ ส่วนบีมจะไปล้างจาน คือไม่งั้นมันไม่สามารถเสร็จได้ทุกคนนึกออกปะแล้วคือมันเหนื่อยมากอะทำคนเดียวอะ
นี่ค่ะเจ้าเครื่องตัวนี้ก็คือ Dreame L10s Ultra Gen 2 ตั้งแต่ได้น้องมาก็คืออินมาก เขาสามารถทำความสะอาดล้ำลึกทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ทั้งขอบผนัง รอบขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ หรือว่าแบบพวกใต้เฟอร์นิเจอร์ และนอกจากนั้นเขายังมี Triple Cut Brush แปรงลูกกลิ้งตัดเส้นผม ป้องกันการพันกัน เอาจริงคือน้องเก่งมากทำได้ทุกอย่างเลยอะที่บีมชอบสุดๆ คือเขามาพร้อมนวัตกรรมใหม่ขั้นสุดด้วยเทคโนโลยี MopExtend แผ่นม็อบเขาจะยื่นออกไป 4 เซนติเมตรเพื่อที่จะทำความสะอาดขอบเฟอร์นิเจอร์ บีมว่าฟีเจอร์นี้ต้องตอบโจทย์หลาย ๆ คนแน่นอน แล้วก็เห็นเขาดีไซน์มินิมอลแบบนี้นะคะ แรงดูดจัดเต็มมากถึง 10,000 PA เลย แล้วฟังก์ชันก็คือเยอะสุด ๆ เจ้า robot ตัวนี้นะคะ เขาสามารถทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิว ทั้งบนพรม กระเบื้อง พื้นไม้ และยังสามารถตั้งค่าและ customize ทุกอย่างได้เองหมดเลยผ่านแอปพลิเคชันของเขา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้น้องกัน อย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวบีมจะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน เขามี Smart Mapping ด้วยคือสามารถจำ map ห้องเราได้หมดเลย สมมุติว่าบางวันบีมอยากจะดูดแค่ในห้องน้ำกับห้องแต่งตัวของบีมอย่างนี้ก็ได้ กดเข้าไปในแอปเขาจะมีโหมด custom ที่เราสามารถเลือกเองได้ ไม่ว่าจะเป็นแค่ดูดฝุ่น แค่ถูพื้น หรือว่าจะทั้งดูดและถู หรือว่าจะให้เขาดูดฝุ่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาถูอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีระดับความแรงให้เลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Quiet Standard Turbo แล้วก็ Max ถ้าวันไหนที่เพื่อนๆบีมมาห้องเนี่ยบีมก็จะเลือกเป็นโหมด Quiet ค่ะ จะได้ไม่รบกวน แต่ในวันปกติแล้วบีมจะเลือกเป็นแบบ Standard
โอเคตอนนี้นะคะ ระหว่างที่น้องของเรา ทำงานอยู่ตรงนี้บีมก็คือจะไปล้างจานรอนะคะ เพราะว่าเราสามารถปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาได้เลย ทุกคนดูดิ อันนี้ก็คือทั้งดูดและถูพื้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สะดวกมาก
โอเค ระหว่างที่บีมล้างจานนะคะ น้อง robot ก็คือทำงานได้ดีมากๆ ต่างคนต่างทำ task ของตัวเองนะคะ ประหยัดเวลาขึ้นเยอะ ตรง area ที่บีมทำน้ำผึ้งหกก็คือหมดห่วงไปเลย เพราะว่าเขาทั้งดูดและถูพื้นไปพร้อมกัน
โอเคเสร็จแล้วนะทุกคน finally คือเอาจริงใช้เวลาไปไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ เพราะว่าเรามีน้อง robot มาช่วยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง item ที่บิมแนะนำเลยใครที่แบบว่าอยู่บ้านอยู่คอนโด แล้วแบบขี้เกียจทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็น item ที่ตอบโจทย์มาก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 คือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าระหว่างที่น้องเขาดูดเนี่ยบิมก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้แบบจะไปแต่งหน้าจะไปทำงานหรือว่านอนกินอะไรต่างๆนะคะ คือไม่ต้อง worry เลยปล่อยให้น้องเขาจัดการไปนะคะ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยห้องก็สะอาดแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บิมชอบและถูกใจบิมมากๆเลยเนี่ยก็คือน้องสามารถถ่ายน้ำเสียแล้วก็เติมน้ำเองได้แบบอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเขาสามารถต่อกับท่อประปาด้วย แต่ว่าอุปกรณ์นี้เราจะต้องซื้อเสริมนะคะและนอกจากนั้นคือเขายังสามารถเติมน้ำยาซักม็อบถูพื้นอบแห้งได้ด้วยตัวน้องเองเลย ยกให้เป็น robot ที่ต้องมีทุกบ้านจริงๆ ทุกคนคือแบบสบายมากๆ
บอกเลยว่าเจ้า robot Dreame L10s Ultra Gen 2 คือสะเทือนวงการ robot ดูดฝุ่นมาก ๆ เลยค่ะ เขาจะเปิดตัว 9.9 นี้พร้อมราคาสุดคุ้ม
จะบอกว่าช่วงเปิดตัวเขามีของแถมสุดพิเศษ ตัวชุด Accessory Kit มูลค่าถึง 2,790 บาท เฉพาะ 9.9 นี้เท่านั้นนะคะ
ยังไงบิมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้ description box นะคะ ใครที่อยากประหยัดเวลาประหยัดแรงเนี่ย เป็นอีกหนึ่ง item ที่บิมรู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนแน่นอน โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย